สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Toyota Revo Zedition นะครับผมคันนี้ ทำการใส่ล้อยางใหม่ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็ทำการจัดทรงหน้าหลังใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นการโหลดแบบเดิมนะครับด้านหลังจะใส่เป็นกล่องโหลด สอง นิ้วนะครับผมคันนี้ที่เราเห็นจะเป็นยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ fitment จะเป็นทรงนี้เลย หน้าเดิมหลัง สอง นิ้วนะครับกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับเดี๋ยวผม ให้ดูรอบคันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปเจาะที่ล้อนะครับ ทรงประมาณนี้ด้านหลังนะครับ ล้อจะเป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะครับตัว Z Edition จะมีโป่งให้นะครับทำให้ล้อเนี่ยไม่ล้นแน่นอนนะครับ จะมีโป่งใหญ่ใหญ่เลยแหละ เดี๋ยวลองดูด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังนี่พอดีเป๊ะนะ ตัวยางอ่ะมันดูเหมือนจะใหญ่กว่าถ้าเกิดภาพจริงๆตอนนี้ที่ผมดูด้วยสายตาจริงเนี่ย ตัวยางมันจะออกกว่าซุ้มประมาณไม่เกินหนึ่งเซนอ่ะ มันมันเบลอร์อ่ะไม่เป็นไรนี่เห็นไหม แต่มันก็พอดีอ่ะขอบสิบแปดกว้างเก้าออฟศูนย์นะครับแล้วก็โหลดผมจะโหลดเป็นชุดกล่องโหลดนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู สีดำๆนี่นะครับสีดำ อ่ะนี่ชุดกล่องโหลดนะครับเป็นชุดกล่องโหลดสองนิ้วนะครับสายแหลกใหม่นะครับยกเซตนะครับ ความสูงนะครับจากด้านหลังเนี่ยผมขอใช้เป็นนิ้วสอดง่ายๆเลยนะกันนะครับ สี่นิ้วมือสอดพอดีเป๊ะนะครับในส่วนของด้านหลังนี่คือเป๊ะเลยนะสี่นิ้วมือเป๊ะๆนะ fitment จะประมาณนี้เลยนะ ด้านหลังโหลดสองนิ้วสี่นิ้วมือสอดจะได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็เดิมโรงงานอันนี้เดิม ความสูงเดิม หลังพอลงแล้วเนี่ยด้านหน้าก็จะลงตามนิดนึงนะครับจะลงตามนิดนึงนะครับลองดูว่ากี่นิ้ว อ่ะด้านหลังจะเตี้ยกว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า มิล อยู่ที่สามนิ้วมือครึ่งนะครับ สามจุดห้า นิ้วมือผมนะครับ ตอนข้างหลังเข้าได้สี่นิ้วอันนี้เข้าได้ประมาณสามนิ้วครึ่งนะครับ ครับและด้านหน้าจะเตี้ยกว่าหลังนิดหน่อยนะครับ ก็สเต็ปล้อเท่ากันหน้าหลังเลยนะครับมันดีตรงที่มันสลับยางซ้ายขวาได้เลย เอ้ยไม่ใช่สลับยาง สลับล้อเนี่ยหน้าหลังได้เลยตอนสลับยางนะครับ fitment ด้านหน้า ล้นเท่าหลังเลยนะครับไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ fitment จะประมาณนี้ feeling ทรงนี้เลยนะครับ โหลดหลังสองนิ้วเท่านั้นนะครับจบๆเลย เดี๋ยวไปดูตัวล้อดีกว่าปะ มาชมกันต่อที่ตัวล้อ TE สามสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นล้องานไทย Promax สีเทากัน เมทัลลิกนะครับผมเป็นเลเซอร์เงินนะ ตรงรุ่น Revo Z โดยตรงเลยนะครับ เป็นสเปคขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์นะครับ แล้วก็ใส่กันสั่นเพิ่มเข้าไปนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดน็อตดำนะครับ ก้านจะเป็นมิติก้าน เอส ยู วี ก้านยกนะครับ สเต็ปเดียวกับรถตัวสูงอะแต่เป็น ห้า รูตัวตรงเลยนะครับ มิติเดียวกันเป๊ะนะครับ ปั๊มอะไรทุกอย่างเนี่ยเทียบแท้หมดนะครับ งาน Promax สเกลค่อนข้างเหมือนแท้นะครับ มีสติกเกอร์ด้านในให้นะครับ แล้วด้วยยาง Nitto นะครับ ตอนนี้ยางยังเป็นปี ยี่สิบสาม อยู่นะครับ ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นเดือนเดือนห้าปี ยี่สิบสี่ แล้วนี่เป็นยาง Nitto นะครับ เป็นเบอร์ สอง ห้า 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 สิบ สิบแปด จะเป็น สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับผม จะเป็นลายเอกลักษณ์ของเขาเลยเป็น Nitto นะครับ แต่ตัวนี้เป็นผลิตมาเลนะ ตัวนี้เป็นผลิตมาเลนะครับ เป็นลายต้นแบบนะครับ แล้วก็แก้มยางไม่ต้องพูดถึงนะครับ โคตรสวยอยู่แล้วนะครับ อมเป็นโดนัทเลยนะครับ มีริมกาดอมขอบล้อนะครับ นี่ อมขอบล้อหายเข้าไปเลยนะครับ ยางก็ด้านบนจะดึงนิดๆนะครับ เซตนี้นะ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ล้อไทยยาง Nitto นะครับ ล้องาน Promax ยาง Nitto นะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีของตลอดนะครับ ตัวล้อสวยๆนะครับก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการแต่งนิเอ่อ Toyota Revo Z นะครับ ที่มีชุดโป่งนะครับ ถ้าคันไหนที่ไม่มีชุดโป่งนะครับ แนะนำให้ใส่ออฟยี่สิบ ยี่สิบห้า พอนะครับ ก็มีสเปคทำนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ได้นะครับ ราคาถูกกว่านี้ด้วย ราคาจะเป็นงานงานจีนนะ แต่มีทำนะ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาสไตล์แบบนี้นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์เก้าสี่ นะครับ ห้าสี่ศูนย์ เก้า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  สวัสดีครับ